ไก่บรซินกระเคันพากันนั่งถ่าพี่น้องเไยเนาะอ่าท่านหมอเพิ่งยังพักพรอยู่อ่าถามกระเจ้าว่าพุ่อละไรสองโมงเล้งสามโมงเล้งพุหรี่เปิดการอ่าเบิดไปอ่าสี่เซนแปดสิบพันพี่น้องเไยเนาะอ่าถือว่านักพอสมควร จังเมนเนาะดยีพี่น้องกาบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขสุขคนเนาะกลับมาพบมาพบก,กับบบาคำยวนแคมทางพี่น้องไยเนาะก็คือตอนนี้กำลังกี่พากันลงสวัสดีพี่น้องเลยมาน้ำกันกับโซอินเพื่อนพี่น้นองไยเนาะ ก็คือ2คนพี่น้องเอ้ยว่าสิพากันลมสวรรค์ลงไปหาอีหยังเคยลงไปถงหมอพี่น้องเนาะแต่อ่ายําครูซ้ําพี่น้องบอกว่าคุหมอตาอาอยู่บนดนะแต่ว่าอ่างไปพี่น้องเยทางานอนเพิ่นเจ็บตาพี่น้องเจ็บตาได้ประมาณจัมื้อแล้วสิ สี่มือหามือ้อพี่น้องเไยเนาะเอ่อคือได้พาการขับไปตรวจยู่คลินิกแล้วพี่น้องเไยนะเนาะอ่าเพื่อนะนว่ากระจกตาบาดเนาะเพื่อนว่ากระจกตาบาดพี่น้องเไยเพื่อนเลยแนะนำให้ลงไปักุ้งหมออยู่สวรรเด้อเพื่อนว่าอ่าเพื่อนแนะนำลงไปกุ้งหมอกุ้งหมอตา หมู่เมืองเก่านะพี่น้องเดี๋ยววัทั้งวันบอกคำัวนทั้ันท่อยูี่น้อนนาะเนี่ยว่าบุหินมื่นี้แต่เมื่อหนากะคือจะได้ลงมากือเก่าพี่น้องเลยจะท่าได้กวดอาตาสินพิ้นะรเนาะคือตังเหนึ่งก็ได้ บาพี่น้องเอยบ่ฮู้สาเหตุได้นะว่ามันอ่ามคือหยังแต่มันบ่้หยังเแม่นเ็บอบัดเจ็บก็คือว่าน่เนาะกพากันนั่งพักรถก่อนพี่น้องเยเนาะอมอยอนดนั่นกปานนันพ่นเนาะทางเพิ่นก็อยากนอนแห เจ็บมาได้4ีหามือแล้วพี่น้องเราทางนั้นบอกความก็ได้แต่ซื้อยาระงับไม่ให้พิ่นกินตอนมันเจ็บนี้ปวดเนาะปวดน้ตาไหลพี่น้องเลยอยู่เข้งทางลสวรรันเลยนี่ยยงไก่พี่น้องเลยเนาะเพื่อชีหอดแต่กเพื่อชีฮานพ่ออีก แต่ก็สิทําคนบิงน้องเอยเนาะว่าอยู่มุมใดแจใดมาตั้งแต่มื้อเช้าพ่นแหละพี่น้องเอยเนาะมากดอยู่คลินิกขึ้นมาแต่ดํานาแล้วก็พาินข<อ>ึ้นมาเลยคลิกเือแล้ววดอยูค่คลินิกเนาะไปกนว่า เฮ้ยคืนจะมาังเนาะเจ้าอาวาสลงมาเป็นตุ๊กตาบาตโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวบังคับสีพ่พันเพยิอนเพื่อนลงไปอ่าโลหา,ห,าห้องหมอบ้านรถพี่น้องเลยเอาขมิ้นเจ้าอาวาสขึ้ีประมาณนี้เนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวบังคับฉีดมา,า่ายอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเ,เนาะตอนนี้ก็คือนฉีพากันตั้งใจ รถลงสวรรค์พี่น้องเอ้ยเนาะลงไปอ่าหารอเบิ่งถามคนเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าหงหมอกดตาเพิ่นอยู่ทางอยู่ทางใดหั่นนะอ่าเพิ่นแนะนําลงไปพุ่เด้อเพิ่นว่าจักเส้นทางั้บ่คําก็ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นบ่คําก็ได้เดินทางมาดอ่าหงหมอไปทีห้ยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็พากันนั้นเอารถจักจิตเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ากันมาเตนหน้าเพล่พน้องเอ้ยมากระถามคนมันทางพาที่เก็บกายหองหมอหนำกระมีพี่น้องเลยเนาะมาหอดแล้วพี่อังซีนเพื่อก็นั่งนั่งเอานอนกินยาลายพี่น้องกินยาลายจนซึมจนง่วงนอนเพื่อนว่าไก่บอซีน กระเคื <mile> ่อนพากันนั่งถ่าพี่น้องเไยเนาะอ่าท่านหมอพ่นยังพักพ่อนอยู่อ่าถามกะจ้าว่าพุ่นแหไรสองโมงเล้งสามโมงเล้งบุหละพี่นว่าเป่นสิเปิดการอ่าก็มีแต่ว่าพากันนั่งถ่าก่อนพี่น้องเไยเนาะก็คือนิได้คัมเหมือนีงอิชิคัมเพื่อมาหอดคำกบะเบิดพญังเนาะพี่น้องเไย ก็เพียงได้กวดได้เบิงได้ฮือได้ยาเมื่อกินก็พี่น้องเหรอเนาะถ้าว่าคนหงานลดสูงลดตาเขาก็บวเหรอเนาะถ้าว่าลดตาก็คือชิบวมเหรอพี่น้องเหรอเนาะดีใจละพี่น้องเหรอเนาะมาหอดพุงมอแล้วโอ้ยตะกี้ยันพาสินมาหอดอยู่ยันพาสินไปบูถึกอยู่มือนีัก็คือชิได้ยันพา มาเมื่อนี้ยันบวเห็นห้มมองมอก็คือจะได้มือบุลเล่ะจะได้กลับมาอีกแมนวางเฟนไว้นะพี่น้องเลยจะถ่ายกันมาหอดเป็นทีมหอยเนะาะเอาพี่น้องน,นอนเดี๋ยวอนันอาทารุ่นอาว่าอาการตาของใยรนเพิ่นออกมาจะเป็นจังใดเนาะ นี่ออกมากะสิไทยอ่าครับผู้แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะวันนี้พากันออกมาแต่หงหมอแล้วพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็คืออันทางอ่ากําลังสิเมือพี่น้องเอ้ยเนาะพากันมาจอด่นหก่อนเีรถงล่างแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเสรถล่าง lấy sự ý lát chơi <laughs> bài quá hơn móc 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 hả móc móc ngoài này móc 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 การเที่ยวนักพักรถพวนพี่น้องเลยก็คือกำลังสิพนากันเมื่อพี่น้องเลยเนาะจะว่าพักเบื่พักเศ้าก่อน งวดตะเกียวนวัดทิศเพิ่นกับไฮรุ่งไปอีนปกนะพี่น้องวัตถิษก็คือเพิ่นนัด,ดงลงไปอีกรปมถกวดลบนี้เพิ่นว่า,าตาตาในมีนอ้องตาในมีน้องเพิ่นว่าแต่การเพิ่นก็นได้ยันเอาหดเอายาให้เริ่พี่น้องเลยอย่า yeah. อยาหยีดตาน้ำเน่แล้วก็อยากกินเพิม่มเบิดไปอ่า4น8 0 0 0 0พี่น้องเหรอเาอ,อถือว่าน่าพอสมควรอืมจะเม่นเนาะ มาไว้ซื้อนางสุกคนจะ่อยอยู่คือจะได้พากันกลับแล้วพี่น้องไงเนาะจะหน่อยแตไม่จว่าเไว้ไหว้บนนี่ยน้อซีนเันยันแต่บอดบ่บยังไงหมออยู่มีเต็มมีต็มยามากิน เก็บตาเนี่ยพี่น้องเลยไม่ค่อยปากกันไลยแต่ว่าเพื่อนให้นอนอยู่พุ่นเนาะเพื่อนในน้ำให้นอนอภางเมืองอาการอยู่พุ่นก่อนพี่น้องเลยเฮ้ยว่าพากันมากเลยเฮ้ยว่านอนคือนชิบเปิ้เงินหลายนะ อาก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องไงเนาะมีแต่วันที่้าหนึ่งครับเลยล่ะครับมาเริ่มหิวเขาแล้วบ้านกินแต่สิบเอ็ดมุ้งพี่น้องเไยเนาะอาก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเไยเนาะจังไหนก็ต้องกราบขอบคุณขอบุญขอใจพี่น้องเด้อร์ขอบุญเอเนาะที่เข้ามาพี่ตามและกราบชมคลิปของบ่าวคำเนาะและก็เป็นงกำลังใจให้บ่าวคำพี่น้องเลย อย่างไรก็อให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแหงเวุยคนเดอ้นะอเนาะบ่าวข้ามก็จริงก็ขอการค้าว่าสบายดีเดอ้อพี่น้องเลยสบายไวเด้อสิ้นเดอ้อ